สวัสดีนะคะ FC นะคะเพื่อนๆนะคะร่วมโลกนะคะชาวสวนยางเกษตรกรทุกท่านเลยนะคะ มื้อนี้ยายเตยกับนะพี่น้องมาอัปเดตสวนยางพาราอีกคือเก่านะคะ กับเทคนิคต่างๆนะคะ วันนี้นะคะยายเตยมีพิเศษนะคะ มาอัปเดตอีกแล้วนะคะ เบิ่งพี่น้องนะคะ ขี้ยางมันหลายพี่น้อง7-8เช้านะคะ วันนี้ก็ทำการกรีดอีกวันหนึ่งแล้วก็ทำการพักเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็นี่พี่น้องที่ยายเตยว่าพิเศษเนาะพี่น้องเนาะข้างในมีหยังนะคะเปิดเบิ้งห้อง นี่นะคะ ทางในก็คือกระโปรงยางนะคะ วันนี้นะคะ เตรียมตัวนะคะกับกระโปรงยางลากไปไว้ทุกต้นอีกแล้วนะคะสำรองพี่น้อง สำรองไว้นะคะ มันบ่มีหม่องใส่แล้วพี่น้องเอ้ยอดเอาก็บ่ได้ดอกพี่น้องลวดมันอ่อนนะคะเนาะต้องเปลี่ยนกระโปรงพี่น้อง ใส่เต็มหลายก็บ่ได้พี่น้อง มื้อนี้ยายเตยกับพาพบกับบรรยากาศนะคะ การลากกระสอบ กระโปะยางพี่น้อง ยายไว้นะคะ แต่ละต้นนะคะ เสริมกระโปะยางนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายเตยพาเทคนิคเดี๋ยวสิไปส้มเทคนิคกันพี่น้อง สักพักนะคะเนาะยายเตยก็ขอ ขอหยุดนะคะ คลิปไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะขอ stop นะคะเนาะ stop ไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็จะไปพ้อกันในบรรยากาศการถ่ายทอดเทคนิคแล้วยายเตยอีกนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสักพักก็ไปพบกันเลยนะพี่น้องเนาะกับบรรยากาศ การแจกเทคนิคอีกแล้วพี่น้องนะคะ เดี๋ยวปีนดอยขึ้นไปก่อนพี่น้อง ปีนภูเขาไม่อีกแถวนึงพี่น้องเดี๋ยวยายเตยก็สิหยุดคลิปไว้ก่อนนะคะเนาะเพื่อเป็นการบ่ให้มัน คุกคักนะคะ ในการถ่ายทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ออกต้นบ่ออกก็จะอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องนะคะ อันนี้ต้นมะไข่ออกพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ต้องกรีดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ออกเองพี่น้อง เนี่ยนะคะ มือเดียวเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ยน้ำยางดีดเข้าตาพี่น้องอันนี้สิบ่พริกดอกนะคะเนาะ บรรยากาศกับเช้าๆพี่น้องไหลดีคือกันนะคะเนาะ ยางนี่ยิ่งกรีดยิ่งไหลยิ่งน้ำยิ่งออกดีนะคะ เนี่ยบรรยากาศพี่น้อง อันนี้เต็มต้องพลิกแบบนี้ต้องพลิกพี่น้องมาหันล้นนะคะแล้วพี่น้องใกล้สิแจ้งแล้วนะคะเบื้องการลากนะคะเนาะนี่ เรื่อยๆก็ลากแบบนี้นะพี่น้อง เอาไม้ค้ำไว้พี่น้องเอ้ยกล้องก็ได้ บรรยากาศนะคะเนาะเห็นแน่บ่เห็นแน่นะคะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจยายเตยนะเด้อค่ะจากช่องสาวผู้ไทยยายเตยนะพี่น้องเนาะ กดใส่หลายๆเนาะ เช้าๆข้างล่างแบบนี้พี่น้องเอ้ย เอาแขวนไว้ตามต้นเลยเลยพี่น้อง เอาไว้สำรองแล้วค่ะย่ำยางมันออกหลายพี่น้อง ต้นนี้น้อยยังได้พี่น้องเนี่ย ต้นเล็กๆเราก็ ไม่เอาไว้นะคะ ต้นใหญ่ๆเราก็ไว้เพราะหนาฝนหนาหนาวมากนะคะ อย่างสีออกก็เก่าพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ขี้ยางก็ต้องพลิกซื้อมือได้พี่น้อง บ่ให้มันมีร่มเข่านะคะเนาะ ยางจะได้นะ เนี่ยพี่น้องเสริมกระโปะย่าง <laughs> แจ้งแล้วพี่น้องแต่ว่ายังมืดอยู่เนาะค่ะแนมบ่ใครเห็นมันมั่วมั่วนะคะต้นนี้ก็เสียไว้คือกันพี่น้อง โอ้ยต้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเสียมาแขวนไว้ ตั้งกล้องก่อนพี่น้อง แขวนไปเรื่อยๆ ต้นนี้หน่อยว่าเอาไว้เดี๋ยวนะคะเนาะ นี่นะคะ ไหลดีพี่น้องเช้านี้เนา นะคะเพราะว่ามันเถารอบแล้วว่าเนี่ยเฮาบ่ได้ตัดนะคะพี่น้อง ต้นนี้เอาไว้สองกระโปะพี่น้องเอ้ย แขวนไว้ เฮาก็แขวนหอยใส่ลวดไว้นะคะเนาะ เดี๋ยว งูมันบ่ตรงกันไหม สั้นเสียบบ่ได้ เสียบพิษเสียบถึงหอยบ่ได้เลยพี่น้อง เนี่ยเฮาก็หอยไว้ประมาณนี้นะคะเนาะ เนี่ย หน้าหนาวมาเฮาก็บ่ต้องย่านนะคะนะว่าบ่มีกระโปะ สำรองเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยหน้ายางก็อวบขึ้นพี่น้อง ยิ่งอวบนะคะยิ่งกรีดยิ่งอวบนะคะหน้ายางยายเตื่อยเห็นไหม นะคะ อันนี้ของยายเตื่อยล้วนๆนะคะบ่มีใครมาปะปนนะคะเนาะ เบิ้งพี่น้อง ชัดเจนหรือยังบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยหน้ายางยายเตื่อยนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆก็ได้อะนะคะ เนี่ยเท่ากับพริกนะคะเนาะ พริกขี้ยางนะคะบ่แม่นพริกแนวอื่นนะพี่น้องเนาะ เราก็พลิกขี้ยางนะคะ เปลี่ยนนะคะมุม เพื่อที่จะทำให้ขี้ยางเรานั้นกลมนะคะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศการกรีดนะคะมือเดียวได้พี่น้องบ่ได้เซียนค่ะแต่บ่มีใครจับกล้องนะคะเนาะ เนี่ย นะคะขี้ยางเขาก็จะพอประมาณพี่น้อง ห้ามเอาหนา อย่าเอาบางเกินนะคะ ปริมาณได้เท่ากันหมดนะคะ เนี่ยพี่น้อง มือเดียวนะคะ เนี่ยขี้ไหม้นะคะต่อไปนี้สิดุเดือดกว่านี้อีกพี่น้องนี่เตยกรีดยางพารานะคะเนาะ ไผสิมักเบิ่งแบบใดจัดให้หมดเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิหักเหลี่ยมโหดให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเนี่ยพี่น้องกรีดยางนะคะเนาะ เนี่ยอยู่ที่ความถนัดของคนนะคะอันนี้ต้นเล็ก แต่ละคนนะคะก็มีฝีมือล้วนๆมีฝีมือหมดทุกคนนั่นแหละนะคะกรีดยางพาราเนี่ย บ่ว่าผู้ใดนะคะ ไม่ว่าใครนะคะไม่ว่ามืออ่อนมือใหม่มือเก่ามือแก่เนาะ เนี่ยพี่น้องบ่ว่าเซียนหรือบ่เซียนนะคะเนาะ แค่เรารู้ท่อน้ำยางมันอยู่ตรงไหน เนี่ยพี่น้อง มือเดียวก็เสียวได้อะพี่น้อง มือเดียวก็ได้ขายคือกันเนี่ยค่ะ ผู้นั่นก็ว่าเซียนผู้นี้ก็ว่าเซียนพี่น้อง เซียนจริงไหมนะคะนี่หน้ายางมันสิอวบขึ้นประมาณนี้นะคะเนาะ ถ้าเรากรีดไม่เป็นแผลนะหน้ายางก็จะอยู่ประมาณนี้ หนึ่งนะคะคนที่สิกรีดยางพาราสู้คนเลยยายเตย นะเข้าใจนะคะว่าสู้คนเลยนะก่อนจะปลูกยางพาราก็เริ่มศึกษากันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เราจะมาลงมือกรีดจริง เชื่อว่าหลายๆคนได้เข้าไปเรียนรู้นะคะ ทาง หน่วยงานต่างๆนะคะเท่าที่เขา อยู่ใน ระบบสายงานนี้เนาะ เขาไป เรียนรู้นะคะ ในด้านทฤษฎีปฏิบัตินะคะ ทางหน่วยงานเพิ่นก็มีจัดระเบียบนะคะ หรือมีโครงการนะคะ ฝึกสอนชาวเกษตรกรนะคะกรีดยางพารา สำหรับมือใหม่อยู่แล้วนะให้เข้าใจในการลับมีดนะคะ เพิ่นก็มีไว้ให้ฝึกสอนอยู่แล้ว ศูนย์ฝึกอาชีพนะคะ เขาก็มีแนะนำให้ทุกกันแนวทางอะไรพี่น้องนะคะเนาะ บ่แม่นว่าเขารณรงค์ให้ปลูก ส่งเสริมให้ปลูกแล้วบ่ทำการดูแลรักษา ไม่ทำการมาดูแลชาวเกษตรกรเลยว่าจะ นำเกษตรสวนเกษตรของเรานะคะ ผลผลิตของเราไปขายที่ไหน ราคาเท่าไหร่ นะคะ ยั่งยืนไหมนะคะ ไม่เข้ามาควบคุม ดูแลเกี่ยวกับ สายงาน รณรงค์ที่เขาจัดขึ้นมานะคะ เขาทำให้หมดเลยนะคะเนาะ เชื่อว่านะคะยายเตยเชื่อว่านะคะ หลายๆคน กะ ได้เรียนรู้หรือว่าศึกษามาหลายแล้วนะพี่น้องเนาะ บางคนนะคะไปหัด ลับมีด กับ หน่วยงานที่เข้ามาแนะนำนะคะ การลับมีดกรีดยางนะคะ แล้วก็ แนะนำ ในการ กรีดยางพารานะคะ นี่ยายเตยสีบอนี่นะคะเนาะ ไม่ว่าจะกรีดทำแผ่น บ่ว่าสิกรีด เฮ็ดยางก้อนถ้วยเนาะพี่น้องเนาะหรือเศษยางก้อนถ้วยนะคะ100%นะคะ ทำยังไงให้ยางแน่นนะคะ หยอดกรดยังไงประมาณเท่าไหร่สัดส่วนเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ ยายเตยกับกรีดยางมือเดียวเด้อพี่น้องอย่าถือซ่ายายเตยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามือหนึงต้องถือกล้องนะคะเนาะกรีดมือเดียวก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่พี่น้อง ผลเสีย ก็มีน้อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ ผลเสียก็มีน้อยหนึ่ง นะคะ คือน้ำยางไหล ชนหลังมีดนะคะ มันชักมีดไม่ค่อยทันนะคะ ถ้ามือเดียว เพราะเราชักไม่ไหวนะคะ ชักไวหลายกับ FC เพราะว่า ยายเตื้อยว่าสั่น เจ้ากรีดซ่าๆคอยเบิ้งแนวสั่นนะ ว่าพูดถึงนะคะ ขอบคุณ FC มากเลยนะคะ ที่เข้ามาเม้นต์นะคะ support ให้ยายเตื้อยนะก็ขอบคุณหลายๆนะคะบ่ว่าทางผู้ใดก็ตามนะคะเนาะทั่วโลกเลยเด้อพี่น้องนะคะ นี่ อันนี้กรีดยามมื้อเช้ายางอ่อนสิไหลดีพี่น้อง พยายามลงตีหนึ่งตีสองให้ทันเวลานะคะทุกเช้าอย่าผิดเวลาเนาะ ยางเฮาก็สิไหลตามขวบเพิ่นเนาะพี่น้อง ความน้ำออกฝนมันตกพี่น้องช่วงนี้นะคะฝนตกชุกมากนะคะเพราะพายุเข้าเนาะ รอบนี้ยายเตยแจ้งน้ำหนักไปที่500กิโลกรัม นะคะ น้ำยางเนาะพี่น้องเนาะจะไหลประมาณนี้นะ นี่พี่น้องเห็นบ่ มีรอยบาดมีรอยเป็นแผลไหมนะคะ เนี่ยให้เตยกรีดนะคะ อันนี้ยางอ่อนได้พี่น้องกะบ่เสื่องว่าอ่อนยางแก่นี่แหละแต่มันบ่มีคนกรีดนะคะเนาะไม่มีใครมาประสานงานต่อ นี่ยาง235นี่พี่น้อง เปลือกจะเป็นเช่นนี้นะพี่น้องนะ โคนจะใหญ่นะคะ โคนจะใหญ่ ปลายนะคะ จะเป็นทรงกระบอกนะคะเหมือนกันนะคะลำต้นเป็นท่อนเป็นซุงท่อนซุงนะคะ ใบชีกลม นะคะกลม หนากว้างนะพี่น้องเนาะ อย่าง235น้ำยางก็จะออกประมาณนี้นี่ โอ้เดี๋ยวกระโปะเปลี่ยนก่อนพี่น้อง ยกออกเลยนะคะเนาะ นี่ เปลี่ยนไหมพี่น้อง นี่การไหลก็จะอยู่ประมาณนี้พี่น้องต้นนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ ตั้งแต่เราใส่ ทำการบำรุงรักษาหรือว่าบำรุงให้ บำรุงลำต้นนะคะ ยางก็จะไหลดีเนาะ เบิ่งพี่น้องนะคะ เนี่ยต้นยางนะคะเปลือกมันสีเรียบเลยพี่น้องเบิ่งบ่อวบขึ้นนะคะแดงอวบ เหลืองขาวนะคะข้างในเนาะ เนี่ยพี่น้อง ขี่ เมื่อกี้นี่ชักมีดบ่ไข่ท่านนะคะขี่เส้นก็เลยติดหนาบนนะคะเนาะ เนี่ย ต้นเล็กเราก็ทำหน้าสั้นนะคะเนาะก็สามจับเหมือนเดิมนะคะเนี่ยต้นหน่อยมันพี่น้อง นี่น้ำยางก็ได้ประมาณนี้เครื่องกระโปะพี่น้อง นี่ อันนี้ต้นหน่อยมันนะคะเนาะต้นสักสองจับได้ละมั้งนะคะเนาะ เข้ากับรถแค่รถหนามันพี่น้อง นี่ยอดเขียงเลยพี่น้องนี่ยอดเขียง ข้าวเย็นเหนือนะคะนี่ข้าวเย็นเหนือข้าวห้องข้าวเย็นเหนือเป็นสมุนไพรคือกันพี่น้อง นายางยายเตยอยู่ประมาณนี้เข้ากับปักลงนะคะอยากให้นายางคือยายเตยกับปัก นะคะกินขี่บางๆพี่น้องอย่าให้ท้องมีดกินนาบนนะคะเนาะ เอียงเดือยมีดเขาในพี่น้อง ย้ำนะคะ อย่าให้ท้องมีดกินหน้าบนนะคะไม่งั้นหน้ายางเราจะดำได้เนาะ ถ้าท้องมีดเฮากินหน้าบนมื้อใดนะคะ มันไปกินหน้าบนที่เฮากรีดมาแล้วเนาะพี่น้องท้องมีดเฮาน่ะ มันเทียบหน้าส่วนมากคนเทียบหน้าเอามีดเทียบหน้าก็คือ ต้องกินหน้าบนนะคะ แล้วมันสิเฮ็ดให้แล้วมากรีดยางเปลือกหนาอีกมันสิเฮ็ดให้หน้ายางเฮาดำเนาะพี่น้องเนาะ เช้าแรกไม่ดำหรอกเช้าสองไม่ดำหรอกค่ะถ้าเจอ หมอกหรือว่าฝนลงมาโดนทันทีนะคะหน้าจะดำนะคะ ขี้เส้น โรคเชื้อราเส้นดำจะลงนะคะ นี่นะคะ เบิ่งนะคะขี้ยางแต่เฮาบ่เอาออกนี่คือความผิดพลาดของยายเตื่อยขี้ยางถ้ามันติดอยู่ในหน้ามันสิบ่แห้งง่ายถ้าฝนตกลงมาพี่น้องมันก็สิดำซ้ำอยู่แบบนี้แหละพี่น้อง นี่บรรยากาศกัด เนี่ยพี่น้องลาก กระสอบพี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้เอากระโปะเปลี่ยนกระโปะพี่น้อง เราต้องเปลี่ยนกระโปะนะคะ อันนี้ก็แขวนไว้พี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิป ต่างๆของยายเตื่อยที่นำเสนอแนวทางนะคะชี้แนะ ไปยังบุคคลที่ท่านกำลังศึกษาหาความรู้อยู่นะคะแม้กระทั่งเซียนนะคะต่างๆนะคะที่เข้ามาเล่าส้มยายเตื่อยนะคะเนาะ เทคนิคยายเตื่อยก็มีหลายพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายเตื่อยในเด้อค่ะเนาะกดติดตามกันหลายๆพี่น้อง นะคะเพื่อเป็นกำลังใจยายเตื่อยเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะพี่น้องเนาะการเฮ็ดคลิปยายเตื่อยก็บ่มีไมค์เนาะพี่น้องเนาะไม่มีไมค์เหน็บเพื่อที่จะบรรยายนะคะให้เพื่อนๆได้เข้าใจง่ายๆนะคะ แล้วก็เสียงขุกขักที่ยายเตื่อยใส่ซาวลงไปเพราะ กลบเกลื่อนเสียง ที่อยู่ด้านข้างๆนะคะไม่ว่าเสียงนกเสียงกาเสียงธรรมชาตินะคะยายเตื่อยจะกลบเกลื่อนไปนิดนึงนะคะทำให้เสียงไม่ค่อยจะได้ยินสักเท่าไหร่นะคะก็ขอโทษขออภัยคนที่ว่าเพิ่นหลักไล่เสียงอัน เสียงเพลงเสียงดนตรีที่ยายเตื่อยใส่ไปนะคะเนาะอันสำหรับคลิปนี้นะคะยายเตื่อยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะกับเทคนิคที่ยายเตื่อยเอามามอบให้นะคะกับชาวสวนเกษตร สวนยางพารานะคะกับพี่น้องนะคะที่มือใหม่นะคะที่กำลังศึกษาอยู่นะคะแม้กระทั่งนะคะเซียน ทุกคนนะคะทุกเจ้านะคะที่กำลัง มองดูอยู่นะคะก็ยายเตื่อยก็ขอกราบขอบพระคุณณที่นี่ด้วยนะคะเนาะยายเตื่อยขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องนะคะกับต้นยางต้นนี้นะคะกับเทคนิคยางพาราที่ยายเตื่อยฝากไว้นะคะบ๊ายบายพี่น้องนะคะบ๊ายบายเด้ออยู่ดีมีแห้งทุกคนนะคะเนาะ อย่างนี้เตื่อยก็จะอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ยังอีกหลายนะคะต้องกรีดขึ้นไปนะคะซักซ่าบ่ได้พี่น้องก็เลยต้องขอจบคลิปไว้ก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวไปพ้อกันใหม่กับคลิปหน้าเทคนิคอีกเทคนิคหน้าเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายเด้อไปอีหลีอีหลอแล้วล่ะพี่น้องไปละเด้อ ปักแล้วก็ขูดด้วยพี่น้อง ขูดบางๆนี่ ขูดบางๆหน้ายางเขาจะได้ขาวอวบนะคะนะอย่าไปอันนี้มันหลายนะคะสำคัญอยู่กับคมมีดแหละพี่น้อง มีดเราต้องรับให้คมนะ อย่าให้เป็นคลื่นนะคะหรืออย่าให้เป็นฟันตั๊กแตนปากฉลามอย่าให้มีขี้เหล็กติดอยู่ในคมมีดไม่งั้นเราจะกรีดยางไม่เข้า มันปักไม่ลงนะคะปักไม่ถึงเนื้อในนะคะอัน เนี่ยแหละพี่น้องสำหรับต้นเนี่ยแหละพี่น้อง เทคนิคต่างๆอย่าเตยให้นะก็ไปอีหลีไปอีหลอไปอีกเลยเด้อพี่น้องบ๊ายบาย